ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลพบนิวคาสเซิล 5 ประเด็นหงส์ชวดแชมป์สาลิกาเฮ ลิเวอร์พูลต้องพบกับความชอกช้ำ2เกมติดต่อกันภายในเวลาแค่สัปดาห์เดียว ส่วนอาร์เนอร์ สล็อตพลาดคว้าแชมป์แรกในการคุมทัพหงส์แดง ขณะที่นิวคาสเซิลสิ้นสุดการรอคอย 70 ปีที่ไร้โทรฟี่แชมป์ งานนี้ต้องขอบคุณนักเตะและเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีม ที่สามารถนำความสุขมอบให้เป็นของขวัญเหล่าสาวกสาลิกาดง 1. จบ 70 ปีที่รอคอยฮาวผู้ยิ่งใหญ่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องรับบทพระรองมาตลอด 70 ปีที่ผ่านมา เมื่อพวกเขาเข้ารอบชิงทั้ง FA คัพและลีกคัพหรือคาราบาวคัพ 5 ครั้ง แต่สุดท้ายก็ได้แค่ยืนมองผู้ชนะชูโทรฟี่แชมป์ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา สำหรับตอนนี้สาวกสาลิกาดงและนักเตะสิ้นสุดการรอคอยสักที เพราะพวกเขาสามารถนำความสำเร็จมาประดับตู้โชว์ที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยการปราบลิเวอร์พูลไปอย่างสุดมัน ความสำเร็จในครั้งนี้ต้องบอกว่ามันเติมเต็มความพยายามของเจ้าของและบอร์ดบริหารมาตลอด โดยเฉพาะเอ็ดดี้ฮาวที่เข้ามาสร้างทีมได้อย่างแข็งแกร่ง และในฤดูกาลนี้ไม่ใช่แค่แชมป์คาราบาวคัพเท่านั้น พวกเขายังมีลุ้นทำอันดับติดท็อปโฟร์ด้วย สำหรับฮาวต้องบอกว่าคือวีรบุรุษของนิวคาสเซิลอย่างแท้จริง และที่สำคัญเขายังทำให้ชาวอังกฤษแท้ๆได้ภาคภูมิใจ เพราะนี่คือผู้จัดการทีมชาวเมืองผู้ดีคนแรกที่ได้แชมป์นับตั้งแต่แฮร์รี่เรดแนปพาพอร์ตสมัธคว้าแชมป์ FA คัพปี 2008 2. อีซักอันตรายทุกจังหวะแดนกลางโดดเด่นแม้ว่าอเล็กซานเดอร์อีซักอาจจะไม่ได้ฟิตเต็มร้อย แต่การมีเขายืนอยู่ในสนามทำให้เกมรับของลิเวอร์พูลต้องระมัดระวังให้ดี ซึ่งต้องบอกว่าสตาร์ชาวสวีดิชมีส่วนในการทำให้เกมบุกของนิวคาสเซิลอันตรายมากๆ กองหน้าทีมชาติสวีเดนมีความฉลาดในการยืนหาตำแหน่ง และทุกครั้งที่ได้บอลสามารถครองบอลได้เหนียวแน่น และทำให้แนวรับของหงส์แดงต้องปั่นป่วน โดยเฉพาะครึ่งหลังที่ได้โอกาสส่งบอลซุกก้นตาข่ายแต่ดันล้ำหน้า อย่างไรก็ตามแค่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นอีซักแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมในการจบสกอร์ เมื่อได้จังหวะยิงโล่งและเจ้าตัวก็ซัดเร็วทันทีบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างงดงาม ต้องบอกเลยว่านี่คือดาวยิงที่คิดเร็วทำเร็วอย่างแท้จริง ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ ประตูบ้านของสโมสรนิวคาสเซิลคงไม่สงบแน่นอน เพราะน่าจะมีข้อเสนอจากทีมชั้นนำทั้งในอังกฤษและยุโรปยื่นเข้ามาให้พิจารณา ส่วนนักเตะจะเลือกอยู่กับทีมต่อไปหรือออกไปหาความท้าทายใหม่ แฟนเดอะแม็กพายต้องลุ้นกันเอาเอง 3 ตัวจริงน่าผิดหวัง ต้องยอมรับว่า 2 เกมที่ผ่านมา 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลเล่นแทบไม่ออก ทั้งในเกมที่ตกรอบ 16 ทีมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและล่าสุดแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศเกมคาราบาวครับ ฟอร์มของหงส์แดงในตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเร่งไม่ขึ้นจริงๆ ด้วยสภาพร่างกายที่กรอบไปหมด แถมคีย์แมนสำคัญอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์บาดเจ็บทำให้เกมรุกของทีมขาดประสิทธิภาพลงไปเยอะ ขณะที่เกมรับก็อ่อนยวบ โดยเฉพาะการป้องกันลูกตั้งเตะโด่งทำได้น่าผิดหวังมากๆ 2 ประตูที่เสียไปมาจากการโดนคู่แข่งเปิดบอลโด่งใส่ และนั่นคือจุดอ่อนที่อาร์เนอร์ สล็อตต้องรีบแก้ไขเป็นการด่วน ขณะที่เจเรลคอนซาซึ่งรับบทแบ็คขวาจำเป็น ต้องยกระดับผลงานขึ้นมาให้ดีกว่านี้ เพราะแมตช์นี้เจ้าตัวโดนสาลิกาดงเจาะเป็นว่าเล่น ขณะที่แผงมิดฟิลด์ตอนนี้บอกเลยว่าหมดสภาพทั้งไรอันกราเฟนแบก อเล็กซิส แมค อัลลิสเตอร์ และโดมินิกโซโบสไลกรำศึกหนักเกินไปจนไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลย ส่วนแดนหน้าต้องบอกว่าน่าผิดหวังทั้งหมด โดยเฉพาะดิโก้โชต้าที่ไร้ความแข็งแกร่ง และไม่สามารถปั่นป่วนเกมรับสาลิกาดงได้เลย แถมยังทิ้งโอกาสทองช่วงทดเจ็บครึ่งแรกไปด้วย 4 เคียซ่าและเอลเลียตได้เวลาน้อยไปหน่อยหนึ่งในเรื่องที่พอจะยิ้มได้บ้างสำหรับสาวกเดอะคอปก็คือผลงานของเฟเดริโก เคียซ่าและฮาวิเอลเลียตที่ลงสนามในช่วงราวๆ 20 นาทีสุดท้าย และสามารถสร้าง Impact ให้กับเกมได้มากกว่าตัวสำรองคนอื่นๆ เคียซ่าแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและทุ่มเทอย่างมาก พยายามเข้าบอลทุกจังหวะ และถ้ามีโอกาสจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการเล่นงานเกมรับของนิวคาสเซิลซึ่งหลายครั้งก็ทำให้คู่แข่งต้องเจอกับงานหนักในการรับมือ สิ่งที่เห็นได้ชัดจากตัวเอลเลียตก็คือพลังในการเล่น โดยเฉพาะในยามที่ทีมตกเป็นรองแต่ไม่เคยหวาดหวั่น จะวิ่งทุกจังหวะตัดบอลเร็วสร้างโอกาสตลอด สำหรับจังหวะที่ผ่านบอลให้เคียซ่าหลุดเข้าไปซัดประตูตีไข่แตก ต้องบอกว่าทั้งแม่นยำและเฉียบคม น่าเสียดายที่โค้ชอาร์เนอร์ส่งทั้งสองคนลงสนามช้าไปหน่อย ถ้าหากพวกเขามีเวลาอยู่ในสนามมากกว่านี้ มีความเป็นไปได้สูงที่เกมรุกของทีมจะมีมิติ และทำให้นิวคาสเซิลต้องเปิดตำราตั้งรับจนหัวหมุนแน่นอน 5 แชมป์แรกของอาร์เนอร์ยังต้องรอไปก่อน ตอนนี้ลิเวอร์พูลตกรอบฟุตบอลถ้วยไปหมดแล้ว เหลือลุ้นเพียงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้น แม้พวกเขาจะนำห่าง 12 คะแนนและเหลือโปรแกรมเพียง 9 เกม แต่ในโลกฟุตบอลอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นห้ามประมาทเด็ดขาด นายใหญ่ชาวดัตช์มีโอกาสที่จะได้นำความสำเร็จแรกในฐานะกุนซือหงส์แดงประดับเกียรติยศทั้งกับตัวเองและสโมสร แต่น่าเสียดายที่ทำไม่สำเร็จ กระนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะสูญเปล่า เพราะอย่างน้อยพวกเขาก็สู้เต็มที่ แถมเป็นม้านอกสายตามาตลอด นับตั้งแต่ผลัดเปลี่ยนยุคจากคล็อปสู่อาร์เนอร์ หลายคนอาจจะมองว่าบอสอาร์เนอร์วางหมากพลาดในเกมนี้ ซึ่งก็มีส่วนจริง แต่สิ่งที่ทำให้แฟนหงแดงประทับใจก็คือความเร็วและกล้าในการแก้เกม งานนี้ต้องบอกว่าแม้จะเสี่ยงแต่ก็เป็นการเสี่ยงที่น่าประทับใจ แถมเกือบทำสำเร็จด้วย การชวดแชมป์คาราบาวครับอาจส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของนักเตะเพราะพวกเขาก็เพิ่งร่วงตกรอบ 16 ทีมแชมเปี้ยนลีกเดชะบุญที่มีช่วงพักเบรกทีมชาติเข้ามาคั่นพอดีและนี่จะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้อาร์เนอร์กับทีมสตาฟมีเวลาขบคิดและแก้ปัญหาพอถึงเวลากลับมาแข่งเกมลีกพวกเขาจะได้ไม่ผิดพลาดในเกมลีก ลิเวอร์พูลพบนิวคาสเซิลตัวจริงน่าผิดหวังเคียซ่าพึ่งผ่าได้ตัดเกรดแข้งหงนัดชิงคาราบาวครับ 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานแต่ตัวสำรองอย่างเฟเดโกเคียซ่าและฮาวิเอลเลียตทำผลงานได้ดีเยี่ยมน่าเสียดายที่ลงสนามช้าไปหน่อยในเกมแพ้นิวคาสเซิล 1-2 ชวดแชมป์คาราบาวครับอย่างน่าเสียดาย 11 ตัวจริงควีวินเคลเลเฮอร์ 6 คะแนน มีจังหวะเซฟสำคัญพอสมควรโดยเฉพาะเซฟลูกยิงของอเล็กซานเดอร์อีซัก 2 ครั้งส่วนจังหวะเสียประตูหมดสิทธิ์ป้องกัน แอนดรูโรเบิร์ตสัน 5 คะแนนพยายามเติมเกมบุกอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ค่อยสำลิดผลจังหวะการเปิดบอลไม่แม่นยำที่สำคัญปล่อยให้เจคอบเมอร์ฟี่ได้หม่งง่ายๆจนนำไปสู่การเสียประตูที่ 2 เฟอร์กิลฟานได 5.5 คะแนนครึ่งแรกจัดการกับลูกโด่งได้ดีแต่จังหวะเสียประตูที่ 2 ยืนห่างอีซักทำให้ดาวยิงสวีดิชได้ซัดสบายๆอิบราฮิมาโกนาเต้ 5.5 คะแนนเคลียร์บอลสำคัญก่อนที่อีซักจะได้โอกาสยิงประตูเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นน่าเสียดายที่มีอาการเหนื่อยล้าทำให้ต้องเปลี่ยนตัวออก เจเรลคอนซ่า 4 คะแนนทำหน้าที่แบ็คขวาจำเป็นแต่เล่นได้น่าผิดหวังเกมรับก็แย่เกมรุกก็ทำได้ไม่ดีโดนฮาวิบานปั่นป่วนตลอดช่วงครึ่งหลังขยับมาเล่นเซนเตอร์แบ็กแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรทีมมากนัก อเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์ 4.5 คะแนนเล่นเกมรุกได้ดุดันแต่ด้วยสภาพร่างกายที่ล้าทำให้ขาดความแม่นยำในการส่งบอลบางจังหวะปล่อยให้นิวคาสเซิลได้เล่นสบายๆมีส่วนที่ปล่อยให้แดนเบิร์นได้มงสบายๆในจังหวะประตูแรก ไรอันกราเฟนแบก 4 คะแนนไม่มีบทบาทในแดนกลางเลยโดนแผงมิดฟิลด์นิวคาสเซิลเล่นงานตลอดบางครั้งทำบอลลั่นง่ายๆการขึ้นเกมบุกไม่มีให้เห็น โดมินิกโซโบสไล 5.5 คะแนนจุดเด่นที่สุดคือพละกำลังพยายามวิ่งไปทั่วสนามแต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถพลิกเกมให้ทีมได้หลุยส์ ดิอาซ 4 คะแนนมีจังหวะใช้ความเร็วแต่ไม่สามารถจัดการกับคีแรนทิปเปียได้สร้างโอกาสโหม่งตั้งให้โชต้าได้ลุ้นยิงประตูช่วงทดเจ็บครึ่งแรก โมฮัมเหม็ดซาลาห์ 3.5 คะแนนไร้บทบาทตลอดทั้งเกมแทบไม่ได้มีโอกาสในการลากเลื้อยโดนเกมรับของนิวคาสเซิลเล่นงานจนทำอะไรไม่ได้เลย ดิโอโกโชต้า 3 คะแนนไม่ได้สร้างความอันตรายให้เกมรับนิวคาสเซิลเลยคุกคามกองหลังคู่แข่งไม่ได้เลยมีโอกาสช่วงทดเจ็บครึ่งแรกแต่ดันยิงแบบไม่ได้ลุ้น ตัวสำรองที่ได้ลงสนาม ดาวิน นูนเญซแทนดิโก้โชต้านาทีที่ 57 5 คะแนน พยายามเล่นลูกกลางอากาศลงมาช่วยเกมรับทุกครั้งแต่น่าเสียดายที่ไม่ได้สร้างความอันตรายในแดนหน้ามากนัก เคอร์ติสโจนแทนอิบราฮิมาโกนาเต้นาทีที่ 57 5.5 คะแนน ช่วยเพิ่มพลังในแดนกลางให้ทีมเกือบยิงประตูได้ การขยันวิ่งช่วยทำให้แดนกลางลิเวอร์พูลมีความอันตรายมากขึ้น โคดี้กัคโปแทนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นาทีที่ 67 4 คะแนน สภาพร่างกายที่ไม่ฟิตเต็มร้อยทำให้ไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ บางครั้งครองบอลนานบางจังหวะผ่านบอลขาดขาดเกินเกิน เฟเดริโกเคียซ่าแทนไรอันกราเฟนแบกนาทีที่ 74 7.5 คะแนนทำให้แดนหน้าลิเวอร์พูลมีมิติมากขึ้น เทคนิคดี ขยันวิ่งหาพื้นที่ว่าง การจบสกอร์เฉียบคม ฮาวิเอลเลียตแทนหลุยส์ ดิอาซนาทีที่ 74 7 คะแนน ความเร็วและความคล่องตัวทำให้เกมรับนิวคาสเซิลเจอกับปัญหา ขยันวิ่งไล่บอลผ่านบอลเฉียบคมให้เคียซ่าซัดประตูตีไข่แตก หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ